เอาล่ะสวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ กับคลิปรีวิวหนังสือบทสรุปเกมนะครับ วันนี้เราจะอยู่กับบทสรุปเกมเกมนี้นะครับ Dragon Quest สาม เอช ดี ทู ดี Remake ของ เกม Fix นะครับ อันนี้ต้องขอขอบคุณทางทีมงานเกม Fix นะครับ ที่ส่งหนังสือเล่มนี้มาให้ผมนะครับ แต่ผมก็บอกเขาไปแล้วว่า เออ เดี๋ยวเราก็รีวิวกันตามจริงนะ เอ่อ ตัวนี้เอาง่ายๆนะ ผมก็เป็น fanboy ของ เกม Dragon Quest มานานมากแล้วเหมือนกันนะ ใช้บทสรุปเกมก็โอ้โหตั้งแต่ยุคแรกๆเลย ยุคมิตรไมตรีหมึกจีน ยุคนั้นเลยนะ แล้วก็ผ่านของทางเกมแม็ก แต่ของเกมแม็กเขาจะเป็นแบบ ในเล่มเกมแม็ก Special นะ ที่มันเป็นบทสรุปที่แบบรวมหลายๆเกม อันนั้นจะเป็นแบบเนื้อเรื่องอย่างเดียวนะ แบบก็คือเล่มนี้นะ หลายคนอาจจะถ้าเป็นคนยุคเดียวกับผมอ่ะก็น่าจะผ่านตาเล่มนี้มาบ้างนะครับ เดี๋ยวเล่มนี้เราจะมาดูอันนี้กันนะครับว่า ดูนะความต่างนะ อันนี้ความหนาขนาดนี้นะ แต่ของเกมแม็กมันบางจ่อยนะ แต่ว่ามันรวมหลายเกม คือของเกมแม็กเน้นเนื้อเรื่องอย่างเดียว คือแนะนำเหมือนกับ เขาเรียกว่า ชี้ทางให้เราอะ เขาเรียกอะไร walk through ป่ะ ถ้าผมพูดผิดขออภัยด้วยนะ ก็เหมือนกับว่าเดินตามฉันมา แนะนำว่าไปนู่นไปนี่ไปนั่น ออกจากอาเรียฮังไปขึ้นหอคอยไปเก็บนู่นเก็บนี่อะไรประมาณนี้แหละ แต่เราจะมาดูเล่มนี้กัน อันดับแรกนะครับ เราดูจากรูปเล่มภายนอกก่อน ก็ตามมาตรฐานของเกมฟิก รูปเล่มนะครับ ก็จะเป็นไซส์ Pocket Book นะ ความหนา ค่อนข้างหนาเลยนะครับ ผมขอดูด้านหลังก่อนนะว่าเขาจะระบุตัวเลขหน้าไว้ที่เท่าไหร่นะครับ มีการระบุตัวเลขหน้าไว้ที่ สี่ร้อย กับ สอง หน้านะเท่ากับว่าเล่มนี้ไม่รวมปกนะ ก็คือความหนา สี่ร้อย กับ สอง หน้า ตัวปกนะครับ อันนี้ก็จะ เป็น art นะ art ด้านนะ เป็นแจ็คเก็ตนะครับ เปิดมามีโลโก้ Dragon Quest สาม นะ เอช ดี ทู ดี Remake อยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ด้านใน ปกในจะเป็น กระดาษ art แต่ว่านี้เคลือบเงา ยู วี นะครับ จะต่างกับด้านนอกที่เป็นเคลือบด้านนะครับ เข้ามาด้านในก็จะมีการ เกริ่นนำนะครับของ บก.กับคนเขียนนะ น่าจะประมาณนั้น แล้วก็ไล่มาที่สารบัญนะครับ ก็ตามมาตรฐานเกมฟิกครับ มาตรฐานของเขาก็ทำไว้ค่อนข้างดีคือละเอียดอะ่ะ มีอันนี้มีบอกหมดเลยนะ ซึ่ง <laughs> สำหรับผมก็คือ เออบางทีหลายๆคนก็คงจะเป็นเหมือนกันมั้งคืออาจจะมองข้ามไปเลยนะ เพราะว่าถ้าแบบเคยเล่นมาก่อนอะแต่ถ้าสำหรับคนที่ไม่เคยเล่นอะพวกนี้จะมีประโยชน์มากนะ ตั้งแต่หน้าจอเริ่มเกม การบังคับ controller รายละเอียดเมนูต่างๆ อะไรแบบเนี้ย แล้วก็มีเล่ามาเป็นฉากๆนะครับ เนื้อเรื่องตั้งแต่อาเรียฮังนะ ไป เอ่อ อ๋อผมเห็นแล้ว เดี๋ยวนะ รู้สึกความแตกต่าง เพราะว่าผมมาเริ่มเล่นตั้งแต่ Dragon Quest สาม เวอร์ชัน Famicom นะครับ คือตอนนั้นมันไม่มีเวอร์ชันอังกฤษ อันนี้ เขาน่าจะทำออกมา แบบเป็นเวอร์ชันอิงโดยตรงนะครับ ก็ มันมีการ บอกเล่า quest เงื่อนไข ไอเทม ต่างๆนะครับ ชื่อมงชื่อเมืองอะไรพวกนี้เป็นภาษาอังกฤษหมดเลยนะครับอันเท่ากับว่าอันนี้คือเวอร์ชันอังกฤษนะครับ แต่เนื้อเรื่องมันก็น่าจะเหมือนกันแหละ ไม่น่าจะผิดเพี้ยนกัน ชื่อไอเทมทุกอย่างก็จะเขียนเป็นภาษาอังกฤษหมด อ่ะ โอเค ตรงนั้นเราข้ามไป เพราะว่า ถือว่าเขาทำเป็นเวอร์ชันอังกฤษอะนะ เราก็ อาจจะเทียบเคียงเอาได้นะครับ อ่ะ มาละเราเรามาไล่กันต่อนะ ตั้งแต่เมื่อกี้คือสารบัญนะครับ การควบคุม คำสั่งต่างๆนะ จากการโจมตี อ๋อ Dragon Quest สาม อันนี้ ผมยังไม่ได้เล่นนะ ซื้อแผ่นมา มันสามารถใส่คำสั่งได้เหมือน Dragon Quest สี่ แล้วเหรอ โจมตีแบบดุดันไม่เกรงใจใคร อืม เพราะว่าถ้าคนที่เล่นตั้งแต่ยุค Famicom เหมือนผมนะ จะรู้ว่า Dragon Quest สาม ตัวตัวละครทั้งสี่ตัวของเราอะเราต้องมาใส่คำสั่ง ทุกตัว แต่พอเป็น Dragon Quest สี่อะเราสามารถเลือก อ่าโหมดโหมดคำสั่งโจมตีเป็นเซตได้ คือโจมตีอย่างเดียวสนับสนุนคอยเติมพลังอะไรแบบนี้เป็นคำสั่งรวม แล้วเราบังคับแค่ตัวเอกตัวเดียว เออ ผมจำไม่ได้แฮะ ของเครื่องซูเปอร์ทำได้หรือเปล่า อ่ะ อันนี้ก็เป็นพวกคำสั่งเมนูและการติดตั้งอุปกรณ์ต่างๆ คือถ้าเป็นเซียน Dragon Quest นะ พวกนี้ไม่มีปัญหา หรือใครต้องการ เปลี่ยนแนวการเล่น อ่า มาเล่นพวก เจ อาร์ พี จี อันนี้เป็น เป็น เจ อาร์ พี จี แบบดั้งเดิมจริงๆนะ เพิ่มเติมคือความสวยงามของฉาก ผมลองเปิดมาดูคร่าวๆแล้ว ต้องยอมรับว่าสวยมาก สวยมาก ดีแล้วที่เขาทำแบบเป็นแบบนี้แล้วยังคงเอกลักษณ์ ไม่ต่างจากของเดิมมาก แต่เพิ่มเติมคือความสวยงามของฉากสวยจริง อันนี้สวยจริง ไม่ไม่ไม่นับรวมดราม่าไอการ woke อะไรพวกนั้นนะ อืมไอเรื่อง Type A Type B อะไรนั่นแหละ อ่ะ มาตรงนี้ก็แนะนำพวกค่า status ต่างๆ ของตัวละครนะ ไม่ว่าจะเป็น เอช พี เอ็ม พี Strength ก็คือพลังโจมตีพลังป้องกันน่ะ ความเร็ว แล้วก็ค่าสถานะผิดปกตินะ สับสนเป็นใบ้ ก็สับสนก็เวลาโดน ตัวอะไรนะ เมดาปานี่ใช่ไหม แล้วก็ติดป้ายก็คือโดนมาโคทอน อัมพาต อัมพาตมันโดยมากมันจะเป็นท่าโจมตีนะ ติดพิษ หลับก็มีโจมตีหลับกับ อ่า โดนลาลิโฮ มีหลับไหลด้วยเหรอ ของเดิมมีหลับไหลไหม ไม่มั่นใจของเดิมไม่น่ามีหลับไหลนะมันมันมีหลับก็คือหลับอะ อ๋อนี่นี่ไอ้คำสั่ง ไอ้การตอบคำถามตอนเริ่มเรื่องเพื่อได้ค่าอ่าค่าสถานะ ที่ดีขึ้นเนี่ย ใน ภาคดั้งเดิมจะไม่มีนะรู้สึกมันจะเริ่มใส่เข้ามาตอนภาคซูเปอร์นะป่ะถ้าผมจำไม่ผิดนะน่าจะภาคซูเปอร์ อันนี้เขาก็จะมี อธิบายเป็นภาษาอังกฤษนะคือถ้าเรา เอาจริงก็ไม่ได้อ่านอยู่แล้วละภาษาญี่ปุ่นอะตอนไม่มีบทสรุปก็คือตอบมันมั่วๆขอให้เข้าเกมได้แล้วก็เล่นไปโดยไม่สนใจอะไรแต่อันนี้เขาจะมีการ guideline เลยนะว่า อ่าอันนี้ผมแนะนำก่อนอย่างเช่นคำถามข้อแรกถ้าเราตอบ yes ให้ไปที่ข้อเจ็ด น่าจะเป็นแบบนี้นะถ้าตอบ no ให้ไปที่ข้อเก้าแล้วก็ไปดูต่อว่า ตอบอันไหนแล้วก็ไปว่าไปไป ไปที่คำสั่งอ่าไปที่หัวข้อไหนต่ออ่าไปเรื่อยๆ จนสุดท้ายแล้วอ่ะมันก็จะได้เงื่อนไขที่มันจะได้ว่าได้สถานะอะไรแบบเนี้ย เท่าที่เคยได้ยินคนเขาพูดพูดมา ค่าสถานะที่ดีสุดมันจะเป็นอะไรนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะมันจะมีอันนึงมันจะมีเขียนบอกเอาไว้นี่นะ ค่าบุคลิกภาพบุคลิกภาพนะก็คือจะมีบอกเลยว่าอย่างเช่นอันเนี้ย Acrobat นะจะมี สถานะแบบนี้นะครับ Charmer นี่ก็ถือว่าดีนะ Strength บวกห้านะครับ Agility บวกยี่สิบ แต่จะเป็นเฉพาะเพศชายแล้วก็มีอันนี้แต่อันนี้มันมีมีค่าติดลบอ่ะก็เลยรู้สึกไม่ค่อยดีนะอันนี้อ่ะที่ดีสุดเท่าที่ผมเคยดูดูมานะอันนี้เลยนะแวม แต่จะเป็นเฉพาะเพศหญิงนะครับเราต้องเลือกตัวละครเป็นไทบีนะไม่ใช่เพศหญิงเป็นไทบี คือทุกอย่างจะเป็นสถานะบวกหมดเลยก็คือ บวกสิบบวกยี่สิบบวกห้าบวกสิบห้าบวกยี่สิบบวกสิบอืมตรงนี้ก็คือทำยังไงให้ได้แวม เราก็จะมาดูตรงนี้ เนี่ยไอตัวคำตอบนะครับเนี่ยมันจะมีบอกว่าเราจะได้บุคลิกภาพอะไรนะครับ นี่แวมอยู่นี่ เราต้องคุยกับชาเคเลอร์แล้วตอบ yes yes ซึ่งตรงนี้เราก็จะต้องไปดูย้อนกลับไปตรงนี้ครับว่าตั้งแต่ตรงเนี้ยตรงไหนที่ มันจะพาเราไปถึงบุคลิกภาพแวมได้นะเราก็ต้องมาดูนะแล้วก็ไล่ดูนะครับซึ่ง ตรงนี้ก็เดี๋ยวไปดูกันในบทสรุปเอานะถ้าใครสนใจนะครับอ่ะเรามาเข้าตรงนี้เข้ามาตรงส่วนของโหมดเนื้อเรื่องแล้วพอเข้ามาเนี่ย ตามสไตล์ของ Game Freak นะเขาก็จะมีการ บอกเล่าเนื้อเรื่องนะครับแบบนี้นะบอกเล่าเนื้อเรื่องแล้วก็มีภาพประกอบ แต่ที่มันเพิ่มขึ้นมา แตกต่างจากไอ้พวก หนังสือแบบ walk through แบบนี้นะ ก็คือ มีภาพประกอบว่า แต่ละที่ที่เก็บไอเทมนะ เนี่ยนะครับ เก็บไอเทมไว้ที่ไหน ตรงตรงตำแหน่งไหนเขามีลงรูปไว้หมดเลย ใครไปไล่เก็บไอเทมนะยังเก็บไม่ครบนะดูจากเล่มนี้ถ้าไปไล่เก็บได้ มันจะพอคือเขาทำบอกไว้หมดเลยเนี่ยชื่อไอเทมเนี่ยแล้วก็มีภาพประกอบ mini medal อ่าเหรียญเล็กอันนี้สะสมเหรียญเล็กเพื่อไปแลกของอยู่ตรงไหนเนี่ยเขามีรูปให้ดูเลยว่าอยู่ตรงไหน เราก็วิ่งไปตามเก็บตามเขาเลยนะ อืมก็ถือว่าละเอียดนะ ตรงนี้ดีเลย ก็มีภาพประกอบแนะนำว่าร้านขายไอเทมที่อยู่ในเมืองอาเรียฮังอะไรชื่อนี้มันชื่อคุ้นอยู่แล้วอาเรียฮัง มีไอเทมอะไรขายนะครับ แล้วในตัวเมืองตรงนี้มีไอเทมตรงไหนซ่อนอยู่ ก็ เท่าที่ดูนะ คืออธิบายหมดเลยนะ โอ้โห อย่างนี้ใน dungeon นี่ โอ้โหมิน่าล่ะ หนังสือมันถึงต้องหนาขนาดนี้ แล้วก็มีคำอธิบายแบบชัดเจนนะ อย่างเช่นตรงเนี้ย ให้เราวนกลับมาที่ทางเดินเชือก แล้วก็เดินมาตรงธงสีแดง จากนั้นให้หย่อนตัวลงไปเก็บไอเทมที่อยู่ในไหมา เนี่ย อธิบายหมด ก็ถือว่า ถือว่าดีนะ ไม่ใช่แบบเป็น walkthrough ว่าอ่ะเข้าอัน dungeon ปราบบอสออกมา เพื่อเอาไอเทมกลับไปที่เมืองไปช่วย <laughs> คืออันนี้เขาอธิบายละเอียดดีอ่ายอมยอมยอม ยอมใจ อ่า อ่าภายในนะครับ อ่าลืมพูดไปเลย ก็เป็นกระดาษ กระดาษอาร์ตนะ เป็นกระดาษกระดาษอาร์ต แล้วก็พิมพ์สีสีทั้งเล่มนะครับ พิมพ์สีสีทั้งเล่มเป็นสไตล์ของเขานะ มีโลโก้เป็นเป็นหัวพาดหัวข้างบนนะ ทุกหน้านะครับ <laughs> เออ มันก็สวยดีนะ แล้วก็ การวางอาร์ตมันดูสะอาดตาดี จะตินิดนึงก็คือตรงที่ว่ารูปมันอาจจะเล็กไปนิดนึงแหมแท้คือ คนอายุอย่างผมนะบางทีดูรูปมันก็เล็กเกินไปนะ ถ้าขยายรูปขึ้นมาสักหน่อยหนึ่งก็จะดี ถ้ามันขยายได้นะ ก็เข้าใจนะว่ามันจำกัดจำเขี่ยเหลือเกินเพราะว่าเป็นไซส์พ็อกเก็ตบุ๊กนะ อืม รายละเอียดก็ดีนะครับ เนี่ยฝากถึงทีมงานเลยนะครับ ถ้าเป็นไปได้นะครับ ถ้าเป็นไปได้ ผมขอรูปที่ <laughs> พวกรูปแผนที่เนี่ยขอใหญ่ขอใหญ่ขึ้นอีกนิดนึงนะ ถ้าเกมหน้านะถ้าทำได้นะครับ แล้วก็ ถ้าเป็นเกม เจ อาร์ พี จี อะครับ ถ้าไม่เหนือบากกว่าแรงไปนะ ช่วยใส่ คำศัพท์ภาษาญี่ปุ่นให้ด้วย อย่างผมเนี่ยมันติด ติดภาษาญี่ปุ่นอะ ผมไม่รู้จักหรอกนะ <laughs> คาถาชื่อเนี้ยฟริส ฟริสนี่น่าจะเป็นเมล่านะ ฮิลอ่ะโฮมี่ พูบ ลบ monster กลุ่ม กลุ่มหนึ่งออกไปจากการต่อสู้ทันที อันนี้น่าจะเป็นนิฟูลัม Remember อันนี้ไม่มั่นใจมันน่าจะเป็นพวกคำสั่งใหม่ๆของภาคหลังๆนะ ไม่ใช่ภาค original ดั้งเดิมนะ แต่เคยเคยจำได้อยู่เหมือนกันว่ามีแบบนี้เหมือนกันนะ Recall กับ Remember Flame Slash อันนี้น่าจะเป็นท่าโจมตีใช่ป่ะ อันนี้ไม่เคยมีในภาคดั้งเดิมเนาะ ซิส อ่า ซิส เนี่ย กีล่าแน่นอนแหละ โจมตีศัตรูหนึ่งกลุ่มด้วยความเสียหายประมาณ ยี่สิบ หน่วย อ่า ซิส คือจริงๆพวกเนี้ย อืม ถ้าเป็นไปได้แหละ ใส่ใส่ภาษาญี่ปุ่นให้ผมหน่อยนะ ผมเคยชินกับภาษาญี่ปุ่น แต่ไม่เป็นไรละแต่อย่างเงี้ยมันก็ไม่ยากหรอก เดี๋ยวผมมาเขียนเอาเองก็ได้ อ่า ก็ ฝากถึงทีมงานนะ ถ้าถ้าไม่เหนือบ่ากว่าแรงนะครับ ผมว่ามันน่าจะน่าจะโอเคขึ้น <laughs> น่าจะดีเพิ่มเติมตรงนี้ อย่างอื่นเนี่ยคือทางทีมงานทำได้ดีแหละ ผมว่าทำได้ดีแหละ แค่สองอย่างเองที่ผมต้องการคือ อ่า พอคนอายุเริ่มเยอะอะเนาะ มันดู รูปเล็กๆ มันดู <laughs> ไม่ค่อยเห็นเนาะ นี่ผมต้องใส่แว่นตลอดเวลานะ แล้วก็ภาษาญี่ปุ่นเนี่ย นอกนั้นนะครับ ผมถือว่าเล่มนี้ ทำออกมาค่อนข้างดีเลยนะ รายละเอียดมันดีมากๆนะครับสำหรับคนที่ชอบเกมนี้นะ โดยเฉพาะเวอร์ชั่นที่มันมีความละเอียดของตัว เนื้อเรื่อง กับไอ้พวกอีเวนท์ที่มันเพิ่มเพิ่มขึ้นมาต่างๆ ที่มันไม่ใช่ภาคดั้งเดิมมีอ่ะ ผมว่าอันเนี้ยมันตอบโจทย์อยู่นะ คุณสามารถ ดูตรงส่วนของอาชีพใหม่อ่ะ อย่างไอตัว อาชีพ ที่มันเพิ่มมาเนี่ยอะไรนัก นักเลี้ยง นักเลี้ยงสัตว์ประหลาดใช่ไหมเนี่ยเนี่ย Monster Wrangler ผู้ใช้ monster เขาก็จะมีอธิบายไว้หมด ซึ่งตรงเนี้ยไปใช้เล่มเก่าไม่ได้อยู่แล้ว อันนี้เขาก็อธิบายไว้หมดนะ ซึ่งถ้าคุณสงสัยว่ามันมันคือชื่อท่าเป็นภาษาอังกฤษกับภาษาญี่ปุ่นมันต่างกันยังไง ก็จริงๆมัน มันเทียบมันเทียบได้ไม่ยากหรอก เพราะเพราะมันได้ ไอ้ท่าไอ้ท่าพวกนี้มันมันได้มาตามเลเวลอยู่แล้วเนาะ น่าจะไม่ยากแหละ ก็อย่างที่บอกครับ ถือว่าเล่มนี้ค่อนข้างดีทำดีเลยนะครับ ก็ขอแค่สองอย่างขอเพิ่มเติมถ้าเป็นไปได้นะ ก็ เพิ่มขนาดรูปสักนิดนึงนะครับ กับ ภาษาญี่ปุ่น แค่แบบพวกชื่อคาถาชื่อไอเทมพวกนี้เพราะบางที เอ่อไม่ใช่ว่า เก่งภาษาญี่ปุ่นหรอกนะ แต่มันเคยชินกับการเล่นภาษาญี่ปุ่นมาแต่ไหนแต่ไรแหละ อ่านก็อ่านไม่ออกหรอกจริงๆเราอ่านไม่ออกหรอก <laughs> โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมนะครับ ถ้าใครสนใจนะครับ เดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับ สามารถเข้าไปอุดหนุนทีมงานเกมฟิกได้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ แล้วก็ในโอกาสหน้านะครับ ถ้ามีหนังสือบทสรุปเกมดีๆนะครับ ที่น่าสนใจเดี๋ยวผมนำมารีวิวให้ชมกันอีกครั้งนะครับในคลิปต่อๆไปนะ หรือถ้าทางเกมฟิกนะครับ จะ มี เมตตากรุณาในการที่จะส่งมาให้ผม หรือใครต้องการให้ผมรีวิวอะไรถ้า ถ้าอยากจะส่งมาก็ผมรับรีวิวหมดนะครับ โอเค ขอบคุณมากๆนะครับทุกคน สวัสดีครับ